หนูซ้อมแล้วนะคะ เอออ่องอ่อง
รู้ว่าเก็บทรงอยู่ เก็บทรงอยู่ไม่ตื่นเต้นนะ
ไม่ตื่นเต้นอีกแล้ว
เดี๋ยว เมื่อกี้ให้เบลแต่งกลอนให้แล้วเดี๋ยวจะต้องท่องกลอนหนึ่งกลอน
หนึ่งก้อนมีกี่คำ
หนึ่งกลอนมีประมาณ
กี่ประโยคสี่ประโยควะ
สี่วรรค หนึ่งสองสามสี่สี่วรรค
อ๋อสองบรรทัด
ใช่สองบรรทัดแล้วก็คำสุดท้ายอีกหนึ่งบรรทัด
โอเค อ่ะนำสินำสิ แหม
เดี๋ยว ไปต่อเสียงตรงระนาดกัน
นางเอกคนงาม
ลองท่องเนื้อก่อนนางเอกคนงามนามระบือ
เดี๋ยวถ่ายไว้เดี๋ยวถ่ายไว้เดี๋ยวถ่ายไว้ อ่ะ โทรศัพท์ใครอ่ะ ขอบคุณค่ะ นางเอกคนงามนาม นามระบือแปลว่าอะไรอ่ะ
นามระบือก็คือแบบว่าชื่อเสียงแบบว่า
ดังมาก
ลือใช่
วันนี้สอนรามต้องเสร็จคืออะไรอ่ะ
ย่อมได้ดีวันค่ะ พี่เชื่อได้นะพระแสงฤดีแต่พี่อยากจะรู้แต่จะรู้ความเป็นไป
ใส่แบบนี้เลยเนาะ
หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในวังหลวงว่าแตกต่างจากทุกอย่างไรบ้าง
เฮ้ยท่องได้แล้วนะ
ดีมาก
นะพี่ พ่อแม่เราสอนไว้ดี พี่ไปด้วยเดินไปด้วยต้องมองหน้ากันนะ
เอาเถอะเชื่อพี่ไหนๆก็มาแล้ว
พี่
ให้มันสุดไหนๆก็
แต่ว่าศรีรามได้ดี
เอาสวยที่สุดเลย
วันนี้อยู่ในวังหลวงไม่กลับมาหาพี่เนี่ยหลายวันแล้ว
ใช่แต่ว่าไม่หนักไม่หนัก
หนักก็สู้
ไม่กลับวังหลวงกันเลยน้องศรีราม
เอ้ย ทำไมเราเป็นคนสู้ชีวิตแบบนี้
10 โลก็สู้หนูท่องได้แล้วนะ
อ่า ถ้างั้นจัดไปเลย
นางเอกคนงามนามระบือ
พี่ ในเรื่องฝึกซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนเนี่ยพี่ไม่
ขอฝากชื่อน้องเบส
นะต้องระบือนะจะไปกระบือไม่ได้นะ
ต้องห่วงเลยนะครับพวกผมเนี่ยฝึกซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนอยู่
นะ
ไปออกกระบือไม่ได้นะเปลี่ยนเลยนะความหมายอะ
เป็นประจำเลยครับพี่ก็ดีแล้วน้องดีแล้ว ฝึกฝนมากๆดีแล้ว
นามระบือนะ
วันหนึ่งเกิดขึ้นมา
นามระบือ
เออ
บ้านเมืองมีศึกสงคราม
วันนี้เอ้ยไม่ใช่ขอฝากชื่อน้องเบส
เราจะเป็นกำลังหลักปกป้องบ้านเมือง
วันนี้สอนรามต้องเสร็จ
กำลังใจคือสิ่งสำคัญน้อง
ตกเป็นของเบสคำสิง
เฮ้ย
หนูพเนจรมาอ้อนนอกจอสอนรามเขาหล่อจริงๆ
เดี๋ยว โอ้ ทำไมไปไวมาไว
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปซ้อมตรงระนาดกันอันนี้
จดหมาย ไปรษณีย์เขาตาม
ได้
เนื้อได้เนื้อแล้ว
จดหมายใส่ที่เนี่ย
โอเค
แต่ทำผมก็ได้
นะ
นางเอกคนงาม
น้อง
นามระบือ
จดหมายมาไหนไม่รู้ตามถึงโตแล้วนะ
ขอฝาก
แต่ได้มา
ชื่อ ใช่ปะวะขอฝาก
ไปไหนมาโอ้โหเด็กกับน้อง
ถูกแล้ว ขอฝากชื่อน้องเบส
จดหมายมาจดหมายมา จำน้องหรือเปล่า
วันนี้สอนรามต้องเสร็จ ตกเป็นของเบสคำสิงเอเนจีนี้ไม่ได้หรอ
ได้เลย
หนูพเนจรมาอ้อนนอกจอ
น้อง ไม่จดหมายไม่เป็นไรครับเดี๋ยวที่รามนะครับให้พี่เดิน
สอนรามเขาหล่อจริง
ได้เลย
ทางไปอยุธยา
เป็นอย่างนี้เลยนะ
อ่ะจริงๆได้จริง
ไปก่อนนะพี่ถ้าหากว่ามีจดหมาย
เฮ้ยหนูเป็นอย่างนี้จริงนะ
ๆใช่เรา
มาถึงจริง
แบบเรามาขอความรัก
และบ้านไม่มีถาม
นางเอกคนงามนามระบือ
แสดง ไม่ คนที่หาแบบนี้นั่นน่ะสิมันไม่ชอบมาพากลยังไงนะพี่
ขอฝากชื่อน้องเบส วันนี้ศรรามต้อง
สรุปคือในนี้รู้หมดแล้วจะร้องอะไรบ้าง <laughs> รู้หมดแล้วรู้หมดแล้ว
เอ้า ไม่เขายังไม่เห็นของจริง
ทุกคนทำไมไม่ได้ยินนะบือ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 ก่อน
วันนี้ศรรามต้อง
ซ้อมซ้อม
ตกเป็นของเบสทาง หนูพเนจรมาอ้อนนอกจอ ศรรามเขาหล่อจริงๆ